คุณผู้ชมรู้กันไหมครับว่ารัสเซียก็มีระเบิดร่อนนำวิถีใช้งานอยู่ด้วย UMPK มันคือชุดระเบิดร่อนนำวิถีสำหรับติดตั้งเข้ากับระเบิดธรรมดา เพื่อเปลี่ยนให้กลายเป็นระเบิดร่อนนำวิถี โดยมันได้ถูกพัฒนาขึ้นหลังจากช่วงแรกของสงครามรัสเซียยูเครน ที่รัสเซียประสบปัญหาในการสูญเสียเครื่องบินรบ จากการที่จะต้องบินเข้าไปใกล้กับแนวรบเพื่อทิ้งระเบิดทำให้ถูกระบบป้องกันภัยทางอากาศของยูเครนโจมตี รัสเซียจึงได้พัฒนาเจ้า UMPK โดยมีปีกพับเพื่อช่วยเพิ่มระยะร่อน และใช้ระบบนำทางด้วยดาวเทียมสำหรับกำหนดเป้าหมายและทิ้งจากระยะไกล มันสามารถติดตั้งเข้ากับระเบิดได้ตั้งแต่ขนาด 500 กิโลกรัม 1,500 กิโลกรัม และสูงสุดอยู่ที่ 3,000 กิโลกรัม มันมีระยะโจมตีตั้งแต่ 40 ถึง 70 กิโลเมตร และมักถูกติดตั้งเข้ากับเครื่องบินซู 34 สำหรับทิ้งระเบิดเป็นหลัก ถึงแม้ว่ามันจะไม่แม่นยำเท่าระเบิดร่อนจากชาติตะวันตก แต่ว่ามันก็สามารถติดตั้งเข้ากับระเบิดที่มีพลังทำลายล้างสูงได้ทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในระเบิดร่อนนำวิถีของรัสเซียที่ถือว่าน่ากลัวอีกรุ่นหนึ่ง